เออเห็นไหมใหญ่ไหมอ่า ใหญ่โต ขึ้นมาสองกิ่ง สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้ว มีคนถาม ว่าไอ้มะเดื่อฝรั่งที่ใช้ตออุทุมพรนะมันปลูกยากไหม เป็นยังไงบ้าง ก็ จะว่ายากไหมง่ายไหมมันอันนี้ผมก็ตอบยากนะครับเพราะว่าบางคนเขาก็ปลูกได้ดีบางคนก็ปลูกได้ไม่ดี เอาเป็นว่า ผมจะพาไปดูไอ้ที่ผมปลูกไว้แล้วกันนะครับ ผมก็ปลูกไว้ไม่เยอะหรอก อุทุมพรนี่ปลูกไว้ รอบรั้วเนี่ยหน่อยหนึ่งแล้วก็ข้างหลังบ้านอีก ต้นหนึ่งแค่นั้นเองไม่เยอะ ก็พาไปดูแล้วกัน แล้วก็ตัดสินใจว่ามันยากหรือง่ายนะ ก็เดี๋ยวไปดู ไอ้ต้นที่มัน อายุน้อยก่อน ก็มีอายุน้อยสุดก็ ประมาณปีหนึ่ง เพราะว่าช่วงฝนไม่ได้ติดไปเลยไม่ได้เสียบไม่ได้ติดตาอะไรทั้งนั้น ก็ได้แต่หน้าหนาวเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ อายุมากสุดก็น่าจะ เกือบเกือบสี่ปี เดี๋ยวไปดูกัน ไปครับ เนี่ยครับ มาดูผ่านๆก่อน นู้นนะยาวไปสุดรั้วนู่นนะครับ อุทุมพรล้วนๆตรงนี้ ตออุทุมพรทั้งหมดเลยนะฮะเห็นไหม ใบโกรนมาเนี่ยเพราะว่าฝนเพิ่งหยุดไป ก็เดี๋ยว ช่วงนี้แหละ อีกสักเดือนสองเดือนน่าจะสวยแล้วปีใหม่นี้เนี่ยเพราะว่าฝนหยุดก็ เดี๋ยวก็ใส่ปุ๋ยดูแลหน่อย นะครับอ้าวตอนนี้มาดูต้น <coughs> นี่ อันนี้ก็ประมาณปีหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าผมปลูกถี่มากเลยไหมห่างประมาณสัก ไม่ถึงห้าสิบนะตรงนี้นะอันนี้ประมาณห้าสิบ นี่ประมาณห้าสิบเซน จริงๆแล้ว มันควรจะห่างกว่านี้นะครับ ถ้าจะให้สวยเนี่ยก็อย่างน้อยก็สัก สามเมตรอ่ะสองเมตร น้อยสุด สองเมตรสามเมตรนี่แหละกำลังสวย มันจะได้ไม่สูงใหญ่เกินไปแต่ว่าถ้าใครอยากจะได้ต้นใหญ่ๆสูงๆ ก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง สำหรับของผมเนี่ยที่ปลูกถี่เนี่ยไม่ใช่หรอกเพราะว่าพื้นที่มันจำกัดนะครับ นี่ก็รู้ว่าเห็นไหมกำแพง ถ้าปลูกเต็มพื้นที่อันนั้นเป็นสนาม ต้องการเว้นสนามหญ้าไว้นะนั่นนะ ก็เลยมาปลูกที่ริมนี้ ก็ใช้วิธีให้ให้แตกออกข้างเอา ในส่วนทางแนวแถวนี่ก็ จำกัดบีบไว้ ก็เลยสูงปรี๊ดไปหน่อย ด้านข้างโล่ง อีกอย่างหนึ่งปลูกทีๆจะได้เยอะๆไง ขั้นตอนการปลูกผมก็ไม่มีอะไรผมปลูกไอ้นี่ไปก่อนเนี่ยอุทุมพร ปลูกทุมพรไปก่อนอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็สองปีละ ถ้าถามว่าทำไมไม่ติดไม่ได้เสียบเสียบแล้วมันไม่ติดเนี่ยดูตอเก่าตายมันก็แตกมาใหม่ เห็นไหม ก็ปีนี้ก็เดี๋ยวจะติด ช่วงฝนไม่ได้ติดเสียบแล้วมันตาย ก็เลยเดี๋ยว <coughs> หนาวนี้เนี่ยในวันสองวันนี้แหละพอฝนหยุดก็จะมาเสียบใหม่นะครับ อันนี้มาดูที่เสียบไปก่อน อันนี้เสียบไว้เมื่อปีที่แล้วนะ ต้นช่วงหนาวปีที่แล้วก็ปี ใช่ไหม ใช่ใช่มกราหกเจ็ดนี่ไง อ้าวอยู่ไหนอะ มกราหกเจ็ดมกราหกแปดก็ปีหนึ่งละ อันนี้มันจะสิ้นปีแล้วโอ้จะสองปีแล้วเนาะ นี่เสียบข้าง อันนี้ก็เสียบยอดเสียบตัดบนเสียบตรงสองข้าง ก็ดูท่าทางแล้วก็น่าจะโออยู่นะ อันนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนี่เสียบข้างเหมือนกัน อันนี้ก็ใช่มกราเหมือนกันเลย นะครับ มาดูนี้มั่ง อ้าวจะดูแต่ต้นติดเนี่ยต้นนี้ ไม่ติดครับเหมือนเมื่อกี้เนี่ย เห็นไหม เสียบไปแล้วไม่ติด แตกมาใหม่ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเสียบใหม่นี่ก็อีกต้นหนึ่ง นี่ก็เสียบไม่ติด พอมาต้นนี้ ติดครับแต่ติดไม่ดีเห็นไหมเนี่ย เนี่ยแผลอยู่เนี่ยมันตาย อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะรอดไหม และดูไม่น่าจะรอดละ ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาคือถ้าเสียบติดไปแล้วแล้วก็เลี้ยงต่อไปสักระยะหนึ่ง มันก็จะตายถ้ามันตายนะหมายว่าต้นมันจะตายไปด้วย เนี่ย ต้นตอเนี่ย เพราะว่าอะไรเพราะว่าปกติ พอเราเสียบเนี่ยมันจะแตกกิ่งข้างๆ แตกกิ่งข้างๆเนี่ย เต็มเลย ทีนี้มันแตกกิ่งเราก็จะให้มันเลี้ยงยอดใช่ไหมล่ะให้เลี้ยงยอดนี้ เราก็เอากิ่งข้างๆออก เอาออกจนหมดเลย พอมาต้นนี้มันข้างบนไม่ติดมันตาย เรียบร้อยแล้วครับ ก็พาต้นตอตายไปด้วย ดังนั้นก็มีคำแนะนำว่า ถ้ามันเพิ่งติดเนี่ยยังไม่เกินปีเนี่ย ก็ควรจะเลี้ยงข้างล่างไว้สัก ยอดสองยอดนะครับสักยอดหนึ่งก็ยังดีเอาไว้เลี้ยงตอ กันไม่ให้ตอมันตายถ้าเกิดมันไม่ติดจะได้ ใช้ตอได้ต่อเพราะตอนี่ไม่ใช่ อายุน้อยนะนี่สองปีนะครับ พอเลี้ยงมาก่อนปีหนึ่งแล้วแล้วก็เสียบไปปีกว่าแล้วจะสามปีแล้วมันไม่ติด นะครับ อ่าดูอันนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เสียบพร้อมกันเมื่อสักต้นนั้นนะมกราหกเจ็ดนะเหมือนกัน มกราหกเจ็ด แต่อันนี้เสียบยอดเสียบหัวตอนะครับ จะสังเกตว่าของผมเนี่ยไว้ค่อนข้างยาวนะเห็นไหมเนี่ย ยาวมากเลยประมาณห้าสิบเซน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเผื่อ เผื่อว่าถ้าเสียบไม่ติด จะได้ตัดลงมาแล้วเสียบต่อไปเรื่อยในช่วงช่วงที่ยังไม่ไม่นานนะหมายว่าเสียบไปสัก สองอาทิตย์สามอาทิตย์หรือเดือนหนึ่งก็รู้ว่าไม่ติดก็ตัดทิ้ง ก็เสียบใหม่ข้างล่างมันก็ยังทันอยู่ แต่ว่าเผอิญอันนี้มันติดนะครับครั้งเดียวติด มันก็เลยยาวหน่อยแต่ไม่เป็นไร ยาวก็ยาวผมกรีดออกหมดในข้างๆนี่หมดแล้วนะครับนี่ อันนี้ก็เกือบหุ้มหัวตอแล้วเหลือนิดเดียว แต่ว่า อันนี้ก็จัดว่าไม่ค่อยสวยนะเพราะว่ามัน อะไรล่ะมันปูดๆอ่ะถ้าสวยไม่ต้อง สม่ำเสมอสวยแผลเนียน แรกๆก็เนียนนะครับแต่พออยู่ๆมามันปูดแสดงว่า ท่อน้ำเลี้ยงมันคงอาจจะไม่ค่อยดีนะ อันอื่นบ้าง อันนี้ไม่สวยมาดูนี้ดีกว่า อันนี้ อันนี้ก็เหมือนเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าอันนี้ ครั้งแรกไม่ติด เพราะเสียบสูงเหมือนกันแต่ไม่ติดนะครับ ตัวแรกๆไม่ติด ไม่ติดก็เสียบซ้ำ เสียบซ้ำก็ตัดออกไป มันก็เลยต่ำกว่าเขาอันนี้จะต่ำกว่า ประมาณสักยี่สิบเซน นี่ก็เกือบจะกลืนแล้วเหมือนกันแผลเห็นไหม อายุเท่ากันปีกว่าๆ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ที่จริงเสียบสองข้างนะแต่ข้างนี้โดนหนอนเจาะไป ช่วงก่อนก็เลยตัดออกไปแล้ว อันนี้ก็เลยเหลือ ตรงกลางกำลังจะหุ้มมาแล้ว แต่ยังว่าแผลก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ นะ แต่เสียบเองก็ไม่ต้องคิดมาก อ่ามาดูต้นนี้บ้าง ต้นนี้ จะเห็นว่าไม่มีรอยเลย จริงๆแล้วมีครับอยู่ข้างล่างนี่นี่ ต้นนี้ผมไม่ได้เสียบเองผมซื้อเข้ามา ซื้อเข้ามาเขาเตี่ยเสียบต่ำพอมาปลูกปั๊บ ดินมันทรุดลงไป พอทรุดไปปุ๊บไอ้กิ่งนี้มันแตกรากเข้ามาเนี่ยเห็นไหม ต้นบนเนี่ยมันแตกรากข้างๆมะเดื่อฝรั่งเนี่ยแตกรากผมก็เลยปล่อยไว้ มันก็เลี้ยงต่อได้นะก็รอดอยู่ ก็โอเค ก็เลยต้นนี้มีสองราก รากแท้อันนี้คือรากแท้ ข้างล่างนี่เป็นอุทุมพรนะครับ อันไหนอีก ดูนี่ต่อ ดูอันนี้ อันนี้ก็ แลเหมือนจะไม่สวยนะ เพราะว่ามันปูดปูดเสียบแล้วมันปูดปูดเนี่ย ดูแล้วคงไม่ทนเท่าไหร่ แผลไม่สวย ปูดออกมานี่แสดงว่าท่อน้ำเลี้ยงอาจจะไม่สัมผัสกันไม่เท่าไหร่ แต่ว่า มันก็โตดีนะต้นเบลเลอร์เลยปีกว่า ดูดิแตกกิ่งข้านเต็มเลย ยาวไปโน่น เต็มต้นใหญ่ ก็เลยคิดว่า ถึงจะไม่พอดีไม่สนิทไม่สวยงามเท่าไหร่แต่ก็น่าจะมีท่อน้ำเลี้ยงที่มัน เชื่อมประสานกันดีอยู่บ้าง มันก็เลยทำให้เลี้ยงดีนะครับโตต่อ ก็ถือว่าโอเค มาดูอันนี้นี่อันนี้ นี่โดนหนอนเจาะไปแล้วดินั่นไหนเข้าไปแล้ว ไม่ทันดูทีแรกเดี๋ยวต้องมีมาจัดการ อันนี้ เนี่ยดูแผลก็ไม่สวย แล้วก็ อายุเท่ากันนะครับเท่าต้นมาสักครู่เนี่ยแต่ว่าดูไม่จืดเลยเห็นไหมแต่แค่นี้แหละ ก็สรุปได้เลยว่า ต่อไม่ดี ท่อน้ำเลี้ยงมันประสานกันไม่ดี แต่ว่าช่วงแรกปีแรกงามนะครับเห็นไหมต้นมันใหญ่เห็นไหมสวยดีเลย ช่วงแรกๆอะสวยเลยอันนี้พอผ่านไปสักปีหนึ่งจะเห็นอาการแล้วมันจะนิ่ง ไม่ไปไหนแล้วอยู่เฉย แสดงว่าได้ติดไม่ดี มานี้ อันนี้ก็เหมือนลักษณะเมื่อกี้เนี่ยเหมือนต้นนั้นอ่ะคือมันปูดปูดเหมือนแล เหมือนไม่ค่อยจะติดนะเห็นไหม ปูดปูดไอ้ที่แดงๆนั่นคือโดนหนอนเจาะพี่ด้วงมันเจาะผมก็เลยตัดออก ขูดมันออกไปแล้วก็เอา ไอ้อะไรนะ ยาผง ทาหน้ายางแดงๆมาทาไว้ นะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนจะปูดปูดแต่กิ่งมันใหญ่ไหมอายุเท่ากันนะปี ปีกว่าเท่ากับอันนู้นแหละเท่ากับเมื่อสักครู่เนี้ย แต่ว่ากิ่งมันเห็นไหมงามมากเลยใหญ่ไปเริ่มเทิม ก็เลยสันนิษฐานว่ามันคงจะมี บางส่วนที่ อะไรล่ะ ท่อน้ำเลี้ยงบางส่วนที่มันประสานกันดีหมายว่าต่อเชื่อมสนิทมันก็เลยทำให้ ส่งให้มันใหญ่มันเลี้ยงงามนะครับ ก็ว่ากันไป อ่ะ ก็มาดูอันนี้บ้าง ต้นนี้ เนี่ยเห็นไหมใหญ่โตเห็นไหมดูกำมือแทบกำไม่มิดแล้ว ต้นนี้สองสามปีละสามปีเข้าสี่ปีประมาณสี่ปี นี่ก็เสียบเองเหมือนกัน แรกๆก็ไม่ติดอ่ะ เสียบกี่รอบจำไม่ได้แล้วแต่มากกว่าหนึ่งอ่ะ พอสุดท้ายติดนะครับก็เลยต่ำแต่ว่าตอนนี้กลืนหมดแล้วเห็นไหม กลืนรอบแล้วไม่มีแล้ว อันนี้สามปีกว่า กิ่งใหญ่เห็นไหมเบ้อเร่อเลย ต้นใหญ่ ก็พอจะสันนิษฐานพอจะเชื่อได้ว่านะ น่าจะรอดแล้ว แต่ไม่รู้จะรอดไปถึงกี่ปีนะ แต่ตอนนี้ถือว่าโอเคแล้วเห็นไหมได้ตอเบ้อเร่อเลยใหญ่เท่าแขนผมแล้วเห็นไหม อันนี้รอยแผลก็เสมอสวย ถึงจะปูดไปบ้างแต่ว่ามันก็ไม่เข้าเท่าไหร่เพราะว่าข้างๆข้างล่างมันใหญ่เห็นไหมเนี่ย นี่ก็ปูดมาหน่อยแต่ก็ถือว่าโอเคนะ สามสี่ปี ต้นใหญ่เห็นไหม บานเลยโอ้ใหญ่โต อัน ก็เดี๋ยว บำรุงหน่อยนะหน้าแล้งนี่จะเอาหนาวนี่จะเอาลูกนะ ก็เริ่มแล้วครับแตกยอดดูละใบเริ่มมาแล้ว อันนี้ใบหมดเลยนะไม่ได้ตัดแต่งอะไรเลย ต้องการพุ่ม อ่ามาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งเห็นไหมข้างหน้านะ ต้นนี้ก็ เสียบพร้อมกับต้นเมื่อสักครู่เนี้ยต้นกี้นี่แหละ แล้วก็แผลสวยเหมือนกันเลยเห็นไหม เนียบ สามสี่ สามเข้าปีสี่เหมือนกันเห็นไหม สวยนะเนี่ยจริงๆแล้วต้นนี้สวยมาก แต่ว่าทำไมถึงตัดล่ะโดนหนอนเจาะดิ หนอนมันเจาะตรงนี้เลย ก็จำเป็นต้องตัดออก แต่ยังดีว่ามันแตกกิ่งใหม่กิ่งหนึ่งเนี่ย แต่ว่าไอ้กิ่งที่แตกมันอยู่ร่มแต่แล้วผมก็ยังไม่ได้ตัดออกเห็นไหม เนี่ยมันมีร่มไอ้อะไรล่ะเนี่ย เชอรี่ เชอรี่มานัวอยู่ เสียดายจะตัดเชอรี่ออกก็เสียดายต้นนี้ก็เลยอยู่แค่นี้ ใบเหลือแค่นี้แหละเข้าร่ม ถึงจะแผลสวยแต่ ร่มมากไปหน่อยไม่มีแดดเลยก็เลยแย่ไป อ่ะอันนั้นไปดูไปดูต้นอื่นดีกว่า นี่ตรงนี้นี่นี่ไปดู ตรงนี้ก็เหมือนกัน เป็นแถวเลยเห็นไหมหลายต้นอยู่ มีต้นหนึ่งสวยสองต้นอ่ะมาดูมาดู อ่ะ ต้นนี้ เดี๋ยวเห็นไหมใหญ่ไหมอ่า ใหญ่โต ขึ้นมาสองกิ่ง ต้นนี้ก็เหมือนกัน ประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วครับ ก็ยังดูดีนะครับต้นนี้ หนอนไม่เจาะก็เลยสวยอยู่ แต่รากดูมันไม่โดนอะไรอยู่นะ นั่นอีกต้นหนึ่ง เผอิญในสองต้นเนี่ยมันมามาติดดีติดใกล้ๆกันนะครับถ้าอยู่ห่างๆก็จะสวยมากเลย มาอยู่ใกล้กันแต่ก็ไม่เป็นไร มันคนละพันธุ์อยู่แล้วอันนี้ไอ้อะไรอ่ะ เออดูสิอ่าลอนเดอร์บ็อกโดนะอันนี้ลอนเดอร์บ็อกโดอร่อยแล้วนี่ลูกเล็กไปหน่อยแต่อร่อย ต้นนี้บายาดี้นะครับ บายาดี้ เผอิญมาอยู่ใกล้กันพอดีแล้วก็ติดสวยทั้งติดดีทั้งคู่นะครับโต ต้นใหญ่นะครับ นะดูดิ อืมเห็นไหมพุ่มเบลเลอร์เลย ผมไม่ได้ตัดแล้วเนี่ยปล่อยไว้เลย ไม่ได้ตอนด้วยกะจะให้เป็นพุ่มสวยๆใหญ่มาก สูง สามสี่ เมตรละ ตอใหญ่นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูต้นนึงอยู่หลังบ้านแยกโดดเดี่ยวต้นนั้นทำที่หลัง อ่านี่ครับนี่ต้นหนึ่ง แต่ว่าต้นก็ไม่ถูกสองต้นแล้วกัน คู่กันอยู่ ปลูกไว้คู่กันทดลองคู่กันนะครับ จะเห็นว่าอันนี้ ต่ำจริงๆแล้วมันไม่ได้ต่ำอย่างนี้หรอก มันมีข้างบนอีกยอดหนึ่ง เสียบหัวแล้วก็เสียบข้าง แต่ปรากฏว่าเสียบข้างรอดเสียบหัวไม่รอด หัวตอมันก็เลยต่ำ อันนี้ก็ เสียบปีเดือนสิบสองหกหก สิบสองหกหก อันนั้นมกราหกเจ็ด ก็ต่างกันนิดเดียวนะครับปีกว่าๆเหมือนกัน แต่ว่านี้อยู่โดดเดี่ยวอยู่ต้นเดียวนะครับคู่กันอยู่ตรงนี้ มันก็เลยค่อนข้างจะโตนะสวย นี่ก็มัน ช่วงฝนไม่ได้ตอนนะช่วงแรกตอนออกไปหมด แล้วก็ปล่อยไว้ฝนเนี้ยที่ผ่านมาเนี้ย มันก็งามดีเห็นไหมใหญ่ อยู่หลังบ้าน ผมก็กะว่าจะเอา ไว้เลี้ยงลูกเนี่ยนะ นะเริ่มมาแล้วเริ่มลูกเริ่มมา เห็นไหมเนี่ยมีลูกมาแล้วอันนี้โคโรมิสุครับ กะว่าจะเป็นพุ่มสวยๆไว้อวดเขาต้นหนึ่ง อยู่กลางแจ้งเลย อยู่กลางหลังบ้านพอดีไม่มีเพื่อน มีอยู่คู่เดียวนี่แหละ อันนี้ก็เหมือนกันแผล อันนี้แผลเริ่มสวยแล้วแต่ว่ามันเสียบสองยอดเนี่ยมันก็เลย แผลนี้เข้ามาติดแล้วชิดเข้ามาแล้วอันนี้ก็ยังชิดมาอยู่ จะเอาออกก็เสียดายนะ ก็เลยมีสองยอดอย่างนี้แหละพอเสียบไปสองยอด จะรอยต่อก็เริ่มสวยอันนี้เสียบสูงเหมือนกัน ดูจะชัดอีกทีอ่ะ เอาละมาถึงข้อสรุปสุดท้ายและจะรู้ได้ยังไงว่า ไอ้ตออุทุมพรที่เราเห็นนะที่เราเห็นเขามาจำหน่ายนะมันดีหรือไม่ดีจะทนไม่ทน อันนี้ก็พูดยากนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเนี่ยอย่างต้นเนี้ย อันนี้ก็ กี่ปีแล้วอ่ะ สึกจะสองหรือสามปีแล้วสองประมาณสองปีสองปีกว่าแล้ว แต่ว่าเห็นไปมันเป็นยังไง มันปูดมากเลยเห็นไหมเนี่ยทำท่าจะไม่ค่อยดี จากตออยู่นี่อันนี้รอยต่อ มันหุ้มแล้วก็จริงมันกลืนต่อแล้วแต่ว่ามันปูด หมายความว่าไงก็หมายความว่า อาจจะรอยต่อไม่ดีข้างล่างเนี่ยข้างในเนี่ย มีโอกาสหลุดนะครับเพื่อมีโอกาสที่ไม่ค่อยโต ถ้าถามว่า แล้วเราเห็นแต่แรกไหมอย่างนี้ไม่เห็นนะครับ ช่วงปีแรกเนี่ยสวยมากเลยผมเห็นว่าอุ้ยสวยผมก็เอามาลงนี่ไว้ จริงๆมันอยู่ในกระถางเล็กนะครับพอเห็นมันสวยก็เลยมาลงนี่ มาเลี้ยงไว้ถังนี่ ผมว่ามันสวยดีทีแรกเห็นว่าสวยมากเลยต่อสนิท แผลสวย ปีหนึ่ง ผ่านปีแรกไปเนี่ยนะสวยพอผ่านไปผ่านไปก็เริ่มปูดขึ้นปูดขึ้นปูดขึ้นพอสองปีกว่ามันก็เป็นเงี้ย เพราะฉะนั้นในความคิดของผมเนี่ย ปีหนึ่งก็ยังไม่ค่อยชัวร์ ถ้าให้ชัวร์จริงคือต้นสองปีขึ้น สองปีถ้าแผลยังเนียนสวยอยู่ก็ มีโอกาสว่าจะ อยู่ยาว นะ ส่วนในประเภทสามเดือนสี่เดือนเห็นสวยๆขึ้นมากิ่งเขายังสดๆไอ้กิ่งที่แตกมายอดที่แตกมายังเขียวๆนะ ห้าสิบห้าสิบครับเสี่ยงไปเอา ถ้าใครรับมาก็เสี่ยงเอา ถ้าอยากรู้จริงลองเสียบดูก็จะรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ แต่ยังว่าแหละบางมันก็ไม่ง่ายนะที่ผมเสียบมันก็ไม่ได้ง่าย ติดบ้างไม่ติดบ้างก็ว่ากันไป นะครับ อันนี้ก็ ตออุทุมพรกันตอตอนตอใหญ่มาตอนกิ่งใหญ่มาแล้วมาเลี้ยงไว้ในถังนี้ พอแตกมาก็เอามาเสียบคุโรมิสุมาเสียบนี่เห็นไหม คุโรมิสุเสียบต้นใหญ่แล้วสูงมากออกลูกไปแล้วผมก็ตอนไปหมดอะ ทีนี้ ก็ นี่ไงเอา บี เอ็น อาร์ มาเสียบมานี่แตกมาแล้ว เห็นไหม นี่คุโรมิสุตอนหมดแล้ว กะจะเอาออกหมดจะเรียกกะให้เป็น บี เอ็น อาร์ เอาคุโรมิสุนี่เป็น เป็นล่ามนะครับเนี่ยถ้า บี เอ็น อาร์ เดี๋ยวพอตอนเสร็จก็ตัดหมดเอากิ่งนี้เขาออกออกหมดแล้วก็เลี้ยง บี เอ็น อาร์ ขึ้นมาแทน ให้ บี เอ็น อาร์ เป็นล่าม ก็ไม่ให้ให้คุโรมิสุเป็นล่ามก็จะรู้ดูว่ามันเป็นไงนะครับ เพราะว่าดูแผลแล้วมันก็สวยดีนะเนี่ย แต่มันยังไม่ไม่กลืนเพราะว่า อันนี้ผมเสียบข้างไว้ไม่ได้เสียบยอดนะครับไม่ได้เสียบหัวตอ ก็รอตัดนี่ถ้าไม่ได้ตัด ที่จริงว่าจะตัดชิดน่ะกลัวมันจะหลุดก็เลยไม่ได้ตัดตัดไปแค่นี้เดี๋ยวมันนี่มันเริ่มแห้งแล้วเดี๋ยวก็ไปเองนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ สำหรับท่านที่ สนใจ อยากจะได้ตออุทุมพรไปปลูกเนี่ย ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็เห็นมีคน จำหน่ายอยู่เยอะนะพิจารณาดูอย่างที่ผมแนะนำไปนี่แหละ ถ้าอยากจะลองลุ้นก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรต้นเล็กๆเขาก็มีอยู่ราคาก็ถูกมาหน่อยเพราะถ้าอยู่ระดับสองปีขึ้นไปนี่ ก็หลายพันอยู่นะครับ ยิ่งต้นใหญ่ๆสวยๆโตๆนี่ก็หนักเลยสองปีสามปีนี่ก็ใหญ่อยู่ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คง มีคำแนะนำเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ